อ่ะไหนเดินหน้าหน่อยจ้า
อ่าไปกระดึบกระดึบแล้ว กระดึบกระดึบไป
แป๊บนึงอันนี้มันกันนะ เดี๋ยว
อือหือ เปื้อนไปหมด ที่ตรงนี้มันไม่พอละเลงตรงนู้นอีก ละเลงไม่หยุด ม่วงไปหมด
เอาเรียกไอไอไปใส่ให้มัน
คราวนี้รอยอะไร อือหือ ต้นไม้ก็โดน หรอพี่นะ
ไง
นี่
อ่ะ
มองมองแมวแล้ว
ตบขาไอ้แบบนี้
อ่ะมา อ่ะ
ทำอะไรกันนะ
อืม
มองแมว ไอ้ไอ้ยกตูดไม่ได้ยกตูดไม่ได้พี่เบอร์ร้อยตูด
ไอ้ทำบ้างไหมคะ
หอมพี่เบอร์ก่อนพี่เบอร์มาขอหอมหน่อย
นี่ถึงกันแล้ว
เออไปเบียดเจเจไม่น่ารักเลยเต้นทำไมเนี่ยฮะกระดุกกระดิกทำไมเนี่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงกระดุกกระดิกเลยเบียดเจเจอะ
ทำไมอะไร
เบียดเจเจใช่ ใส่เอวกระดุกกระดิกทำไมเนี่ย
เออ
ใช่
ดื่มน้ำครับ เรื่องกินเรื่องดื่มไม่เคยแพ้ใครนะเราจีน หนูไม่สำลักน้ำบ้างเหรอครับลูก จีนนะเบาๆลูก อืม หมดกันครับ เปียกแขนขาพ่อไก
เออ
หมดแล้วหนูเทเทหมดแล้วครับไม่มีแล้วนะ
ไม่ได้กระโดดรู้จักจีน่านี่มันเรียกกระโดดไม่เอาไม่ได้กระโดด
อ๋อใช่ใช่ใช่เราจับมือสองมือมันเดินไม่ได้นะ
ไว้ไอ้จับมือสองมือไอ้บอกอันนี้มันเรียกกระโดด
หนูจะเดินไปไหนกันนะครับ
เป็นไทย
อ้าวบ้าเอาไปเข้าร่วมด้วยกระดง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  กระดงกระดงกระดงอ้าวชาวกบเลย
อ้าวจะกินใจเย็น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 
กระดงกระดงกระดง กระดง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  กระดงกระดงกระดง
อ้าวฉันหันหน้ากลับหน่อย
กระดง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  กระดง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 ส่วน
ดึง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 
น้องไอเป็นปลาโลมาเป็นเงือกขี่ปลาโลมาเลย
อืม
เงือกน้อยขี่ปลาโลมาเลย
คุณบักจิน
ไม่ใช่ถ่าย
ใช่ฉันโดนแกล้ง
อย่าให้เกินห้านาทีร่วง
ว้า เอ้ยที่เหลือกระดงอยู่พอดี ลำบากเข้าไป
ไอระวัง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 
เออ
เธอจะเอาอะไรเธอจะเอาโอ้
นี่ฉันไม่ได้ห่วงยางนะฉันได้ไม่โยกขึ้นอย่างเงี้ย
เธอเป็น
แ
เป็นเงือกน้อยเหรอจ๊ะ
อ่ะไอเข้ามาไหม
ป้าป้า
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้ากินแล้วมันจะประสบการณ์ไม่ใช่
ใช่
เอาเอาเอาลงลงลง
จินก็จะเข้าเหรอ
เพื่อนนะน้อง
เจ็บเรส
คุณไม้สอนน้องพูดภาษาไทยด้วยค่ะ
ฮะ
สอนน้องพูดภาษาไทยด้วย
ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวน้องรู้แต่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษไม่มีใครพูดกับน้องรู้มีแต่พ่อไก่พูดคนเดียวคนอื่นพูดภาษาไทยกับน้องทุกคนแหละ ถ่ายวิดีโอให้นะจ๊ะ มีอุปกรณ์ด้วย บ๊ายบาย ปีนขึ้นครับปีนขึ้น
เออแหละ
เยี่ยมมากครับ มุดไปก็ได้จินนะถ้าไม่ได้ โอเคเยี่ยมมากจินนะ เจ็บนิดนึงไม่เป็นไรครับ ฮัลโหล อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค จินนะปีนอยู่แล้วครับ ไหนจินนะทำไงต่อครับ
อืมอืมคุณไกด์คุณไกด์ชอบสีอะไรในนี้คะคุณไกด์ชอบสีอะไรคุณไกด์ชอบ
สีน้ำเงินก็ได้จ้ะ
คุณไกด์สีไหน
บลู
ปีนขึ้นได้แล้ว
อันนี้อันนี้ คุณไกด์อันนี้ว่ะอันนี้
จ๋า
ไอจีน่าปีนชั้นสองได้แล้ว
เอ่อ red
พิง
โอเค
เก่งมาก
อันนี้
ไป
คุณไกด์อันนี้
นั้นจินยังรอดอยู่แล้วจินปีน
อันนี้ อันนี้
อือหือ
อันนี้อะไร
อ่า red
อันนี้อะไร
อืม
อันนี้อะไร
orange
อันนี้ orange ไม่มี
อ๋อ
อันนี้
purple
ไอ้ผมพูดหน้าอื่นได้ไหม
yeah
อันนี้ไม่เหมือนนะ
เฮ้ยจินนะขึ้นอีกแล้วไอ้ทำไมขึ้นถ้าขึ้นน่ากลัวจังเลยจิน ฮะ อุ้ยไอ้ขอโทษ ไอ้ให้มันกระโดดกับลูกเดี๋ยวน้องตกไอ้ไอ้ให้มันกระโดด กระโดดลงมาได้เว้ย จินนะเธอได้สู้ชีวิตดีนะ ครับหนูเก่งครับ
โอ้เก่งมากจริง
ไอ้ช่วยจับขึ้น
ตอนเด็กๆเจ๊เขาเก่งอะจริงอย่างเงี้ยแหละโอ้ขอบคุณค่ะเจ๊
อ่าช่วยมามีใส่คิดเลยไหมคะ
ปุยปุยปุย
วันนี้ซื้อแฮมสเตอร์มาใหม่กี่ตัวนะ
สี่
สี่ตัวเลย
นะทำปุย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 
ไม่ได้ทำให้มันก่อน
อ่าจีน่าช่วยครับ
ไม่เอาช่วยใส่ชามให้มัน
ได้
ไอ้ค่อยคอยใส่ชามให้มันหรือมันหิว
อ่ะปุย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 เนี่ย อ่ะปุยปุย
จีน่าใส่ในกระป๋องเร็วไอ้ใส่ไปใน ในบ้านมาเร็ว
จีน่าทำปุยปุยให้แม่เร็ว
โอเค
ปุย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 
ไม่ มาไม่ขอหน่อย
ทำเลยลูก
อันนี้เน็ตใส่ละ
ปุยปุย
เอาใส่ไปบ้านก่อน
ปุยปุยปุยโอเค
เอาไม่เอาไม่
รักมากเลย
ปุยมันนอนหงายท้องเลยลูก
ไม่ดูตัวนี้ตัวนั้นหลับตัวนั้นหลับ
อ๋อเขาขายด้วยเหรอลูก
ขายได้ค่ะ
อุ้ยตัวนี้นอนฉีกขาอย่างนั้นเลย
มันนอนสบายค่ะมันนอนหงาย
อ๋อเหรอไม่
มันร้อน
อาจารย์ลูกขา
มันเป็นเด็กมัน หายไปเรียนอยู่ครึ่งวัน อยู่สอนรองเท้ามาสามวันแล้ว
ผ่านมาสิบคู่แล้ว หลวมนิดหลวมหน่อยไม่ได้เลย
ไอ้เอาเหลืองเหลืองลงดีกว่าจะได้รู้ว่ามันเหลือง
มันใหญ่ไปไหมลูก
ลองใส่เถอะ อันนี้ให้ลอง อันนี้ไม่ได้ใส่
เออลองยืนสิ
นี่ดูมันใหญ่ไป
เออก็ใช่สิย่ามันใหญ่
เอาเบอร์เอาเบอร์เล็กลงหน่อยดีกว่าเนาะถ้าชอบอย่างนี้มันหัวมันโตหนู
ไป
ไม่อย่างน้อยมันก็มีจมูกหายใจอะ
โอเคไหมคะไอชอบไหมคะ
อันนี้
อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่า
เปลี่ยนคู่อีกแล้ว
อันนี้อันนี้ ลองอันนี้ก่อนก็ได้
ย่าจะ
อันกลับด้านลูกบอลเบอร์เท่าไหร่
หัวมันขนาด
เลือกใช้ให้แล้วค่ะลูกไม่ต้องดูไซส์เลือกใช้ให้แล้ว
ห้าสิบแปดถึงแล้วลูกนะ
เมื่อกี้ยี่ห้าเล็กสุดนะพี่ยูนิคอร์น
ได้เอาอันนี้ก่อน
เอาลอง
อ่ะลองใส่ก่อนนะใส่ไป
ดูก่อนว่าตัวเองชอบเปล่า
สีฟ้าๆลงก็ได้ไม่เอาขึ้นก็ได้เลย
อันนี้น่ารักดี
ใส่แล้วน่ารัก
อ่ะลองยืนเดินนะลองยืนยืนยืน โอเคไหม เธอนี่ ไอ้ลูก หนูฉี่ขวบหนูเริ่มมาสิบนาทีแล้วนะรองเท้าเนี่ย เอาไหมจ๊ะ
น่ารักพี่เธอก็ชมพี่
แล้วคู่เก่านั่นเดี๋ยวต้อง
ได้ไหมคะไอ
ต้องให้ป้าเคนซักนะ
น่ารักครับน่ารัก บอกพ่อแกดิน่ารักครับน่ารักน่ารักครับน่ารักพี่สายน่ารักครับ
ไอเดินได้
อ่ะ
โอเคไปเอามาเก็บมา
ไอเดิน
เอาไปเอาไปใส่ตังค์
ไปจ่ายตังค์เอาแน่เลย
โอ้รออยู่ครึ่งวันแล้ว
ไหน ทำไมเราเยอะๆนะ
ได้ค่ะ แต่คนเสื้อลายข้างหลังเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อไปเอาน้ำมาลดแน่เลย ไปหาสายยาง ไปเอาน้ำมาลดจริงๆด้วย อ๋อ จะมีคนช่วยรดน้ำต้นไม้
ยังไม่หาสัก
เตรียมตัวมาฉีดวัคซีนด้วยกันครั้งแรก
ครั้งแรกที่วิ่งได้ทั้งคู่
เฮ้ยตอนนั้นเราไม่เรามาแบ่งกันไม่ใช่เหรอว้ายว้าย
มาเคยมาพร้อมกันครั้งหนึ่งแต่ว่าจินยังเดินไม่ได้คลานไม่ได้ มาอีกคนนึงแล้ว
อืม
อุ้ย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 จราจรขัดข้อง
นี่เหนือทางนี้กัน
ตรงนั้นมันบาดก้นเหรอ
น้อง หันหลังหันหลัง หันหลังน้อง น้อง เละไปเล่นเนอะ
นอนลง เออไอนอนลงนอนลง
และนั่งลุก
ไปชินว่าไงแล้วไง
เล่นนิ่มเลย อันนี้ข้างล่างยังไม่แห้ง
ราพันเซลของเราค่ะราพันเซล
ข้างล่างยังไม่แห้งเลย
โอ้มีต้นคริสต์มาสกับ mermaid ด้วย เย้ แบบ
แฉะ
หน้าตาเป็นไงเอลซ่าค่ะ เอลซ่า เอลซ่า
โอ้เก่งมากครับชินะ จินะเอาบล็อกโคลี่ด้วยครับนี่บล็อกโคลี่มีสีเขียวๆอ่ะ โอ้โห คำใหญ่เลยอ่ะ อือหือ อันนี้นะครับนี่นี่นี่บล็อกโคลี่สีเขียวเขียวบล็อกโคลี่อร่อย อ่ะ หยิบให้หยิบให้ อันนี้เออ